เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้มฤตยูจะโคจรเดินหน้าเร็วออกจากลัคนาราศีเมษชั่วคราวจนถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในรอบ เจ็ด ปีสำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสหยิบจับเงินทองเกิดความสำเร็จในเรื่องของความรักดวงชะตาในเรื่องของหุ้นส่วนครอบครัวดวงชะตาโดยรอบในทุกๆเรื่องทั้งสามร้อยหกสิบองศาจะดีขึ้นอย่างแน่นอนโดยสรุปการที่มฤตยูโคจรโยกย้ายราศีจากการทับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษมานานกว่า เจ็ด ปีย่อมส่งผลดีอย่างยิ่งใหญ่ต่อชาวลัคนาราศีเมษก่อนที่จะเข้าเนื้อหาฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในราศีของท่านนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการผ่าดวงชะตากับอาจารย์ซันภาคพิเศษมฤตยูโคจรเข้าทับดวงประเทศไทยเข้าทับดวงโลกตั้งแต่วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทำให้ดวงชะตาของโลกของประเทศไทยครับเกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมายทั้งร้ายทั้งดีตามลำดับในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้ครับมฤตยูจะโคจรย้ายออกจากราศีเมษดวงโลกดวงประเทศไทยจะโคจรเข้าทับลัคนาราศีพฤษภเล็งลัคนาราศีพิจิกเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในรอบ เจ็ด ปีส่งผลต่อดวงชะตาของทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีของมนุษยชาติและสัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในโลกธาตุแห่งนี้ในวันนี้ครับเราจะมาผ่าดวงชะตากันว่าดวงชะตาของทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างหลังจากวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เราเข้าไปผ่าดวงชะตากันในรายการได้เลยครับ ลัคนาราศีเมษสำหรับลัคนาราศีเมษนะครับมฤตยูดาวแห่งการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงดาวแห่งอาเพศเพศภัยโคจรเข้าทับลัคนาราศีเมษมา เจ็ด ปีเต็มแล้วข่าวดีมากๆครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้มฤตยูจะโคจรเดินหน้าเร็วออกจากลัคนาราศีเมษชั่วคราวจนถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในรอบ เจ็ด ปีสำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษเมื่อมฤตยูโคจรออกไปในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนั้นครับจะทำให้พระราหูที่โคจรทับดวงชะตาของลัคนาราศีเมษอยู่นั้นส่งพลังส่งรัศมีแห่งดวงดาวในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นครับเพราะเลขแปดคือพระราหูเลขศูนย์คือมฤตยูเมื่ออยู่ร่วมกันมักส่งผลในเชิงลบเชิงไม่ดีซะมากกว่าแต่หลังจากที่มฤตยูโคจรไปสู่เรือนกดุมภะพระราหูดาวเจ้าเรือนลาภะที่โคจรมาทับลัคนาราศีเมษได้มาตรฐานราหูบุญสุราฤทธิ์ได้มาตรฐานพระราหูเทวีโชคได้มาตรฐานดาวยงยศอีกทั้งพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะที่แปลว่าโชคลาภความสำเร็จการเงินการทองเงินก้อนใหญ่จึงได้เวลาได้โอกาสโชว์เดี่ยวพระราหูย่อมอารมณ์ดีมากยิ่งขึ้นครับส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสหยิบจับเงินทองเกิดความสำเร็จในชีวิตมากยิ่งขึ้นนั่นเองแต่อย่างไรก็ดีประมาทไม่ได้ครับเมื่อมฤตยูโคจรเข้าสู่เรือนกระดุมพระเล็งไปที่เรือนมรณะชาวลัคนาราศีเมษจึงต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของรายรับรายจ่ายที่ไม่จำเป็นนะครับช่วงเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ดูแลเรื่องรายรับรายจ่ายทางการเงินของชาวลัคนาราศีเมษให้ดีอีกทั้งมฤตยูโคจรเล็งเรือนมรณะรอบนี้เป็นรอบแรกครับกรกฎาคมถึงธันวาคมและจะมีอีกรอบหนึ่งคือหลังจากปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยาวไปเลยครับอีกประมาณ เจ็ด ปีช่วงนั้นชาวลัคนาราศีเมษรวมถึงช่วงนี้นะครับต้องระมัดระวังครับเนื่องจากสถิติบอกไว้ว่าเมื่อมฤตยูโคจรเล็งสู่เรือนมรณะเอาดวงโลกก็ได้ครับเมื่อครั้งสงครามโลกครั้งที่สองมฤตยูก็เล็งเรือนมรณะแบบนี้เพราะนั้นชาวลัคนาราศีเมษจึงมีเกณฑ์มีโอกาสครับที่ต้องระมัดระวังเรื่องความสูญเสียจะเป็นคนสัตว์สิ่งของเงินทองก็ตามนี่เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังอยู่บ้างแต่ดวงชะตาในเรื่องของความรักดวงชะตาในเรื่องของหุ้นส่วนครอบครัวดวงชะตาโดยรอบในทุกๆเรื่องทั้งสามร้อยหกสิบองศาจะดีขึ้นอย่างแน่นอนแม้มีพระราหูโคจรเล็งเรือนปัตตนิที่แปลว่าคู่ครองความรักอยู่ก็ตามแต่ก็ดีกว่าการที่อยู่ร่วมกับมฤตยูอย่างน้อยเบาลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งพระราหูยังส่งเสริมเรื่องโชคลาภความสำเร็จเงินเงินทองทองเมื่อมฤตยูออกไปทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตของชาวลัคนาราศีเมษย่อมมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นอีกด้วยเพราะฉะนั้นแล้วครับโดยสรุปการที่มฤตยูโคจรโยกย้ายราศีจากการทับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษมานานกว่า เจ็ด ปีย่อมส่งผลดีอย่างยิ่งใหญ่ต่อชาวลัคนาราศีเมษขอให้ชาวลัคนาราศีเมษหาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการชำระหนี้สงฆ์ ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษหาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการบริจาคเงินในการใช้ซื้อโลงศพให้กับศพที่ไร้ญาติขอให้ชาวลัคนาราศีเมษหาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการไถ่ชีวิตในวันที่ท่านเกิดครับเช่นท่านเกิดวันจันทร์ไปทำวันจันทร์เกิดวันพุธไปทำวันพุธไปปล่อยปลาไปไถ่ชีวิตไม่ว่าจะด้วยจำนวนเงินลงท้ายหรือด้วยจำนวนชีวิตให้ได้เลขสิบสี่ซึ่งเป็นกำลังของดาวมฤตยูนั่นเองครับเอาละครับมาถึงข้อมูลที่สำคัญที่สุดในคลิปนี้นะครับการที่จะดูคลิปนี้ให้เข้าใจและเกิดความแม่นยำท่านต้องทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยสิ่งที่ผมพยากรณ์มาทั้งหมดเป็นการพยากรณ์จากดาวเพียงดวงเดียวครับคือดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวใหญ่และมีอิทธิพลต่อดวงชะตาของมนุษย์มากที่สุดเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงการปฏิวัติการทำลายล้างสิ่งเก่าสร้างยุคสร้างสมัยสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาให้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้และมนุษยชาติแต่ดวงชะตาของมนุษย์เรานั้นยังมีดวงดาวอีกเก้าดวงไม่นับดาวมฤตยูและไม่นับดาวเนปจูนแบ็คคัสพลูโตที่นักพยากรณ์นักโหราศาสตร์นำมาพยากรณ์อีกทั้งดวงชะตาของมนุษย์ครับแม้เกิดลัคนาเดียวกันราศีเดียวกันแต่พื้นดวงชะตาการโคจรของดวงดาวตอนเกิดดวงดาวทั้งสิบบวกสามดวงเป็นสิบสามดวงย่อมโคจรอยู่ในองศานวางตียางราศีที่แตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาที่ไปครับว่าสิ่งที่ผมพยากรณ์ไปทั้งหมดในช่วงต้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องควรระวังดวงชะตาของท่านจะมีผลดีผลร้ายมากเพียงใดขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของท่านด้วยครับถ้าหากพื้นดวงชะตาของท่านดีสิ่งที่ผมพยากรณ์สิ่งที่ผมทายออกไปแล้วนั้นท่านย่อมได้รับผลเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์และสิ่งร้ายทั้งหลายที่ผมได้พยากรณ์ออกไปให้ระมัดระวังอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยในดวงชะตาท่านก็เป็นไปได้ครับแต่ในทางตรงกันข้ามหากพื้นดวงชะตาของท่านไม่สู้จะดีนักสิ่งดีที่ทายไปอาจไม่เกิดขึ้นสิ่งร้ายข้อควรระวังก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นมากตามไปด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นครับผมอาจารย์ซันมหาทศดาราจึงได้เปิดคลาสสอนวิชาโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ขั้นพื้นฐานในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับเรียน สอง วันท่านจะสามารถนำพื้นฐานวิชาโหราศาสตร์ไปพยากรณ์ดวงชะตาตนเองพยากรณ์ดวงชะตาคนอื่นเวลาดูคลิปที่นักพยากรณ์อาจารย์ท่านอื่นๆหรือตัวผมพยากรณ์ไปนั้นจะเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นและตีดาวแตกมากยิ่งขึ้นสามารถใช้นำไปวางแผนธุรกิจการงานการเงินความรักการเรียนการสอนจะเน้นความเข้าใจครับอย่าไปจำนะครับเราเน้นความเข้าใจมีอุปกรณ์การเรียนการสอนหนังสืออาหารกลางวันอาหารว่าง coffee break พร้อมเรียนตั้งแต่ เก้านาฬิกาคือ เก้าโมงเช้าจนถึงเวลา สิบ เก้านาฬิกาคือหนึ่งทุ่มตรงไม่ต้องกลัวง่วงครับเพราะเรามีการทำเวิร์กช็อปมีการทดสอบทดลองจากดวงชะตาที่เราไม่รู้มาก่อนไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนทุกคนจะได้เรียนรู้และจะได้ลองวิเคราะห์ลองพยากรณ์ดวงชะตาของจริงแต่ในคลาสนี้ครับรับได้จำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับเต็มแล้วปิดรับทันทีใครสนใจครับรีบติดต่อเข้ามาทางไลน์ทางเบอร์โทรศัพท์ชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชที่ขึ้นไว้ข้างใต้นี้นะครับแล้วเราไปเจอกันในคลาสนะครับเจ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวมฤตยูย้ายราศีดาวมฤตยูเป็นดาวอาเพศเพศภัยดาวแห่งการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเป็นหนึ่งในดาวที่มีอิทธิพลในการเปลี่ยนแปลงสูงที่สุดครับจะว่าไปแล้วดาวมฤตยูมีผลต่อดวงชะตาเรื่องการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหรือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ร้ายสูงกว่าดาวพฤหัสสูงกว่าดาวเสาร์สูงกว่าพระราหูเนื่องจากมฤตยูใช้เวลาในการโคจรโยกย้ายถึง เจ็ดแปด ปีต่อหนึ่งราศีนั่นเองครับเจ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงเป็นบุตรหมายสำคัญผมอาจารย์ซันมหาทศดาราจึงได้จัดงานทำบุญใหญ่ขึ้นครับจะได้นิมนต์พระสงฆ์สิบสี่รูปตามกำลังแห่งดาวมฤตยูมาเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่กัลยาณมิตรครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชทุกท่านที่เข้าร่วมพิธีเข้าร่วมงานทำบุญนะครับในพิธีครับเราจะมีการทำบุญถวายพระพุทธรูปปางมารวิชัยถวายพระไตรจีวรสังฆทานแด่พระสงฆ์สิบสี่รูปผมจะได้ทำการนิมนต์พระคุณเจ้าทั้งสิบสี่รูปเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่กัลยาณมิตรทุกท่านจะมีการขึงสายสิญจน์ตะข่ายเพชรโยงด้วยสายสิญจน์มัดรอบศีรษะของทุกท่านที่เข้าร่วมพิธีพร้อมทั้งมีการติดยันก่อเพชรเหนือศีรษะของทุกท่านหลังจากเสร็จพิธีสงฆ์นะครับเราจะมีการบวงสรวงเทพพรหมเทวดาเพื่อเปิดดวงชะตาให้กัลยาณมิตรทุกท่านสุดท้ายเราจะมีพิธีรอยเคราะห์รอยกรรมปล่อยปลาหนึ่งร้อยสิบสี่ตัวทุกคนที่เข้าร่วมพิธีจะมีกลวยใบตองมีธูปมีเทียนดอกดาวเรืองให้ทุกท่านตัดผมห้าเส้นหมายถึงขันห้าเล็บนิ้วมือทั้งสิบนิ้วเป็นตัวแทนธาตุสี่เศษเสื้อผ้าที่ท่านใส่ไม่ว่าจะเป็นตัวใดก็ตามใช้ได้ทั้งหมดนะครับขนาดหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วขึ้นไปแทนด้วยอายตนะหกรูปถ่ายของท่านขนาดหนึ่งนิ้วหรือสองนิ้วก็ได้นะครับแทนด้วยดวงจิตหนึ่งของท่านเราจะอธิษฐานรอยสิ่งไม่ดีรอยเคราะห์รอยกรรมเราจะใส่สิ่งเหล่านี้เป็นตัวแทนของเราครับสิ่งที่ไม่ดีใดๆก็ตามขอให้ลอยไปพร้อมกับการปล่อยปลาให้ชีวิตหนึ่ง ร้อยสิบสี่ ชีวิต อีกทั้งในพิธีนี้ผมจะได้นิมนต์พระคุณเจ้ามาบังสกุลเป็นบังสกุลตายเปรียบเสมือนให้กัลยาณมิตรของผมทุกท่านทุกคนได้ตายแล้วเกิดใหม่ครับสิ่งที่ไม่ดีตายไปเลยกับผ้าบังสุกุลนะครับเหลือแต่สิ่งดีๆได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ shutdown restart ดวงชะตาใหม่และทำในวันที่มฤตยูย้ายราศีจะได้ผลมากที่สุดเพราะฉะนั้นครับใครสนใจร่วมบุญรายได้นอกจากถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานแล้วนะครับเรายังนำไปร่วมในการถวายวัดทรัพย์สโมสรเพื่อสร้างเมรุแห่งใหม่ให้สำเร็จต่อไปนะครับเมรุได้ชำรุดทรุดโทรมไปพอสมควรในช่วงโควิดตอนนี้เราก็มาช่วยกันเล็กๆน้อยๆเท่าที่เราทำได้ใครสนใจนะครับรีบติดต่อเข้ามารับได้จำนวนจำกัดนะครับใครไม่สะดวกเดินทางมาเองสามารถร่วมพิธีทางออนไลน์ได้ทาง Facebook Live YouTube Live ฝากดวงชะตาเข้ามาได้นะครับแต่คนที่เดินทางมาด้วยตัวเองเน้นย้ำนะครับคนที่เดินทางมาด้วยตัวเองไม่จำเป็นต้องผูกดวงชะตานะครับใช้เส้นผมเล็บมือเศษเสื้อผ้ารูปถ่ายเตรียมมาจากบ้านใครสนใจรีบติดต่อแอดมินไปทางไลน์แอดหรือเบอร์โทรศัพท์ของชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชเน้นย้ำรับได้จำนวนจำกัดเต็มแล้วปิดรับทันทีนะครับเปิดลงทะเบียนตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับพิธีเริ่มจริงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบสี่นาทีเป็นต้นไปต้องมาลงทะเบียนก่อนนะครับทุกคนที่เข้างานต้องผ่านการตรวจ เอ ที เค เลือกได้ระหว่างแบบน้ำลายและแบบแยงจมูกไม่รับลงทะเบียนทันทีหน้างานนะครับต้องมีการจองไว้ก่อนเพื่อสำรองที่นั่งไม่เช่นนั้นจะเกิดความวุ่นวายแล้วพบกันไปพูดคุยกันในงานครับขอบคุณและสวัสดีครับ